เออ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่น Amanda
นี่มันโปเกมอนนี่
ตัวจริง
The Adventure นะครับผม
เอาเป็นหน้าตัวจริง
Amanda ตัวจริง เห็นเขาบอกว่าเกมนี้เป็นเกมสยองขวัญ มันจะสยองขวัญจริงหรือเปล่า เรามาดูกันนะครับผม เรื่องราวเนี่ยบอกว่า เออ เรื่องราวบอก
เอ้าทำไมมันเริ่มใหม่อะ
เห็นไหมเอสซีพีเขายังสนุกเลย
เดี๋ยวซีแตมใจเย็นๆ
แป๊บหนึ่งนะทำไมไอเดนมันเริ่มใหม่อ่ะมัน
เรื่องราวมันบอกว่า อ่า คุณเนี่ยกำลังขุด อ่า เหมือนกับว่าแบบค้นของที่ของเก่าอะไรเงี้ยในห้องใต้หลังคา แล้วคุณก็เจอกล่อง เหมือนกับเป็นกล่องแบบว่าพวก
เห็นไหม
ซีดี พวกแบบเป็นเทป
ไอ เอสซี พี มันยังสนุกเลยเห็นไหม ฮะ
เป็นซีดี พวก อ่า เหมือนกับพวกทีวีโชว์ของเด็กอะไรเงี้ยชื่อว่า
ตบน้ำก็ไม่ออกป่ะ
ชื่อว่าแอดแมน เอ่อ ชื่อว่าอแมนด้า เออ มีสาวน้อยแขก เออ ที่แบบช่างใจกล้ามากชื่อว่า
เห็นไหมเอสซี พี มันยังสนุกเลยเห็นไหม
ชื่อว่า
ฮะ
อแมนด้า แล้วก็ไอ้แกะขี้ขลาด ชื่อว่าวูลี่ คุณไม่จำ คุณนั้นไม่สามารถจำได้เลยว่า อ่า คุณมันจำไม่ได้เลยว่าตัวละครนี้อะไรคืออะไร หรือเกี่ยวกับตอนใดๆทั้งสิ้นที่อยู่ใน
ต้องกดบล็อกเครื่องมือภูมิประเทศให้ถึงจะทำได้เข้าใจป่ะฮะ
ในนี้ อืม แล้วก็ อ่า อะไรนะ แต่ <coughs> คุณรู้สึกว่ามันคุ้นๆมากเลยเนี่ย คุณด้วยความสงสัยของคุณก็เลยทำให้คุณนั้นตัดสินใจที่จะดูเทปเหล่านั้น แล้วก็ทำให้คุณ อ่า ระลึกถึงความทรงจำเก่าๆ เพราะฉะนั้นเราจะกด เทปที่หนึ่ง ใส่เข้าไป
ตามมานะ
ตอนแรก
วู้
อ๋ออแมนด้าอเวนเจอร์
เออ Amanda the Adventure
Hi, I'm Amanda.
สวัสดี ฉันชื่ออแมนด้า
And I'm Wooly.
ฉันวูลี่ นะ
And I love apples.
ฉันชอบแอปเปิลมากเลย
Do you like apples?
จริง
นะ เธอชอบแอปเปิลไหม
จริงๆแล้วสวัสดีฉันชื่อดอลล่าร์ต่างหาก
อ่า
น่ากลัวมาก
มันถามกูว่าชอบแอปเปิลไหม
จะเปลี่ยนแบบ
ก็
โต
ก็ ก็ ถ้า ถ้าตาม ถ้าตาม ถ้าตามจริงๆครับว่าชอบไหมก็กินได้ แต่ถ้าด้วยความที่ว่ามันเป็นการ์ตูนดอลล่าอะไรอย่างงี้ใช่ปะ ปกติตอนเด็กๆเราก็จะต้องตอบว่า เออ ใช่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 ก็จะตอบใช่ เพราะฉะนั้นเราตอบ no
I'm allergic to apples.
ฉันแพ้แอปเปิลนะ
That's okay.
ไม่เป็นไร
You should never be afraid to try something new.
อย่า ไม่ต้องกลัวที่จะลองสิ่งใหม่
But we don't even know where the store
เหี้ยบ้านน่ากลัวมาก
ๆเราไม่รู้ว่าร้านอยู่ที่ไหนอ่ะ
is. Do you know where the store is?
เธอรู้ไหมว่าร้านอยู่ที่ไหน
อ้าว
อันนี้ก็น่าจะเป็น
แป๊บนึงนะมันบอกว่ามันแพ้แอปเปิลไม่ใช่เหรอ
เออ มันบอกว่ามันแพ้แอปเปิล
ไม่เป็นไร
และอีและอีอแมนด้าบอกว่าไม่เป็นไร
ไปกินเลย
อย่ากลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ
อีสัตว์เขาแพ้
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวนะ
เขาแพ้แอปเปิลจะให้เขาไปกิน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อืม อืม อ่า อันนี้น่าจะเป็นบ้านแล้วทำไมทุกอย่างต้องมีลูกตาวะทำไมทุกอย่างต้องมีลูกตาวะ อ่า อันนี้น่าจะเป็นบ้าน อันนี้ก็น่าจะเป็น อ่า ร้านกลมๆสักอย่างหนึ่ง อันนี้ก็น่าจะเป็นชิงช้า ตามหลักเราต้องกดอันนี้ใช่ไหมงั้นเรากดบ้าน
Do you know where the store is?
เธอรู้ใช่ไหมว่าบ้านอยู่ที่ไหน คุณรู้ไหมอ่ะนี่ไง ร้านแอปเปิล
Do you know where the store is?
เอ๊ะมันปรับยังไงอ่ะเฮ้ยมันปรับยังไงอ่ะอ้าวลืมลืมลืม
เอ้า เอ้า คุณรู้ไหมว่าบ้านอยู่ที่ไหน เอ้า
ค่ะ
มึง แล้วมันเอาบ้านกับชิงช้าออก
<laughs>
คือมึงจะเลือกให้กูกดตรงนี้ให้ได้เลยเหรอ อ่ะ กดก็ได้อะ
Yeah, that's right.
ใช่ ใช่แล้วไปกันเถอะ
Let's go. We're at the store.
เราอยู่ที่ร้านแล้ว
โอ้ย
Sure looks crowded. Bah. And look, there are apples.
ว้าว มันอึดอัดจัง เลยอ่ะ
Can you see apples?
เออเธอเห็นแอปเปิลบ้างไหม ข้างหน้ามันเป็น ข้างหน้ามันเป็นอะไรอ่ะ มันเป็นแอปเปิลกับอะไรอ่ะ
ส้มกับแอปเปิ้ล
ส้มเหรอ ส้มหรือมะม่วงหรืออะไรวะ
เออน่าจะส้ม เธอน่องไก่ทอดเหรอ
อ่า งั้นเราตอบ อ่า ตอบว่า เออ น้องไก่เหรอ เออ wings
Say apple.
บอกให้แอปเปิล
<laughs>
อ่า ลูกบอล ลูกบอล อ่า บอล เออ
Apple.
แอปเปิล อ่า B A เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ B A หืมมึงทำไมมันให้กูพิมพ์แอปเปิลน่ะ กูกด อ่ะ อ่ะกูลองกด กด W นะ ห้าครั้ง
บังคับแหละ
มึงมันบังคับให้กูพิมพ์มา อ่ะ
Good job! Now we can make apple pie.
เยี่ยม เราจะได้ทำแอปเปิลพายกัน แล้วหน้าแกะ แล้วหน้าแกะเมื่อกี้คือแบบ โอ้ชิบหายแล้ว
สู้ชีวิต
โอ้ชิบหายแล้ว อีดอก เราแม่งบอกว่า เราแม่งบอกว่า แพ้แอปเปิลเนี่ย
Oh,
โอ้
you.
เออคุณ
สู้ชีวิตมาก
We don't have much time.
คุณได้ยินไหม เออคุณ ฉัน ไม่เหลือเวลา
Whatever you do,
ฉันเหลือเวลาไม่มากพอแล้วอ่ะ
don't.
อย่าทำ
Hi, everyone.
สวัสดีทุกคนฉันอแมน
I'm Amanda.
ด้า
And I'm Wooly.
ฉันวูลี่
Today, we're going to get meat for Grandma.
เราจะไปหาของให้คุณย่าและคุณยายนะ
But isn't Grandma a vegetarian?
คุณย่าหรือคุณยายด้วย
Can you tell us where the butcher is?
เอ๊ะ แต่ว่าคุณ แต่ว่าคุณยายเนี่ย เป็นมังสวิรัติไม่หรอ เราต้องไปหาร้านเนื้อให้คุณยายนะ ฮะ
อ๋อ
ฮะ
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เอออแมนด้าบอกว่าเราจะไป
อะไร
เราจะไปร้านเนื้อเพื่อไปเอาเพื่อไปซื้อเนื้อให้
โอเค
ให้ ให้คุณยายแต่แกะบอกว่า
คุณยาย
แต่คุณยายน่ะเป็นมังสวิรัตินะ
คุณยายไปส่ง มาก
มึงจะซื้อเนื้อให้ยายที่เป็นมังสวิรัติแดกเหรอ ไม่ได้ไหม
เหี้ยนี่ขัดใจ
ไม่ได้ไหมอ่ะ
สู้ชีวิตกับทุกคน
อ่ะไปไปร้านไอติมมาร้านไอติม
เดี๋ยวไม่มีใช่ไหม
Can you tell us where the butcher is?
โอเค
บอกได้ไหมว่าร้านเนื้ออยู่ที่ไหน นี่ไงเนี่ยร้านเนื้อเนี่ยเป็นโคนเลยเนี่ยร้านเนื้อโคน
The butcher?
อุ้ยมันเอาออกเลย
ร้านเนื้ออยู่ไหน มึงเราหน้าแก่แบบหน้าแก่
อุ้ยอีเหี้ยมึงดูหน้ามัน
หน้าแก่ดูสู้ชีวิตว่าอะอะกดอ่ะ อ่ะอยู่นี่อยู่นี่อ่ะ
There it is.
อยู่นั่นไงไปกันเถอะ
Let's Hello, Meat Man.
สวัสดี อ๋อ
Can you tell the Meat Man what we need?
เออบอกได้ไหมว่าเราต้องการอะไรโอ้ my god เราเราแก่บอกไม่เอาไม่เอา อ่ามันเป็นร้านเนื้อใช่ไหมอ่า อ่ามันเป็นร้านเนื้อเนาะมันเป็นร้านเนื้อแต่คุณยายเป็นมังสวิรัติเนาะเพราะฉะนั้นเราต้องหาผักเราต้องหาเออหา หาผักผลไม้ให้เนาะเพราะฉะนั้นเราจะตอบว่า อ่า อ่าอะไรเดียอะไรที่มันเป็นผักที่มันเป็นสี่พยางค์อะอะไรเดีย อะไรเดีย ไม่ใช่สี่พยางค์สี่สี่ตัว อ่า
Pineapple
ไม่นะสี่ตัวนะ
แอปเปิลเพนลาก่อน
สี่ตัวอ่าอะไรดีอะวีดนะวีด <laughs> วีด
Can you tell the Meat Man what we need?
บอกได้ไหมว่าอยากได้อะไร วีดไงอ่าอ่า fish ก็ได้ fish ปลาปลาอยู่เนาะ
Tell him what we
บอกว่าอยากได้อะไรอ้าว
โอเคน่าเกลียดมาก
ไม่เอาไม่เอาเนื้อ มึงมันบังคับกู
That's right.
ใช่เนื้อ ค่อยลงอ่ะอ่ะหยิบขึ้นมาอ่ะ
อืมการหยิบสุดสุด ส่วนจริง
อ่ะค่อยๆหั่น
แล้วคือเนื้อเหมือนหั่นไม่เข้าเลยอ่ะ
ค่อยๆหั่น เราไม่ทำไมอแมนด้าหุบปะ แมนด้าอแมนด้า
มันจะหั่นเป็นอู้แม่งโอ้โห
อืม อื
หั่นได้หน้า
ม
หั่นได้หน้าตบมากเลย
กูว่า กูว่านะกูว่า
เริ่มเป็นแปลก
น้องบูลลี่น่าจะไม่อยู่แล้วกูว่า น้องบูลลี่น่าจะไม่อยู่แล้วนะ ไหนลองใส่ต่อสิ เออมึง
อุ้ยอะไรอ่ะข้างล่างอ่ะ ขนเหรอ
It's dark out.
มันมืดแล้ว
Let's go home.
กลับบ้านกันเถอะ มึง น้องวูลลี่เหลือแค่นี้หรอ น้องวูลลี่เหลือแค่นี้หรอแล้วนางบอกกลับบ้านได้แล้ว อ่าอ่าอ่ากลับก็ได้หรือจะไปสนามเด็กเล่นดี กลับกลับบ้านก็ได้
Knock on the door.
ขอขอ
อุ้ย
ขอขอประตูขอหน้าต่างก็ได้
I want to go inside.
ฉันอยากจะเข้าข้างในเข้าไปข้างในเลยนะ
อุ้ย ข้างหลังคอเล่น อ่ะ
Let me in.
ให้ฉันเข้าไป อุ๊ย โอ้เอาเอาเอา เอา เอา
เอา ให้ตัว
อ๋อเนี่ยเหรอที่เขาบอกเหมือนมิกกี้เมาส์
<laughs>
มันเป็นมิกกี้เมาส์แล้วมึงอ่า อ่า Hello Hello
อะไรอ่ะ
เอาเอา
เอ้า
เอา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 
ฮะ
ฮะ
จบแล้ว
แค่นี้เลยเหรอ แค่นี้จริงดิ
อะไรอ่ะ
มีแค่นี้จริงเหรอ มางงจบงงมากเด้อมางงจบงงมากเด้อ กันไปจบไปแค่นี้ก่อนนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่ ลงเผาๆไปเฉย เออไว้เจอกัน